คุณผู้ชมคะต้องยอมรับค่ะว่าแรงงานยุคนี้สภาพชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเยอะนะคะโลกของเราเปลี่ยนไปเจอกับวิกฤตทั้งโรคระบาดปัญหาเศรษฐกิจปากท้องต่างๆก็ทำให้รูปแบบของการจ้างงานมันเปลี่ยนไปด้วยค่ะมีแพลตฟอร์มหลากหลายนะคะที่เราเห็นการจ้างงานเกิดขึ้นการจ้างงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปรูปแบบของนายจ้างลูกจ้างในแบบเดิมเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเห็นมากนักแต่ที่มากกว่าก็คือเรื่องของแพลตฟอร์ม gig worker ต่างๆแรงงานนอกระบบที่มีแพลตฟอร์มที่แตกต่างออกไปแต่สิ่งที่มันตามมาไม่ทันก็คือนโยบายสวัสดิการต่างๆในการรองรับหรือการมีหลักประกันชีวิตให้กับแรงงานกลุ่มนี้ได้มากที่สุดนะคะสิ่งนี้แหละค่ะก็เลยเป็นปัญหาใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นข้อเสนอสำคัญด้วยของวันแรงงานในปีนี้นะคะทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปรวบรวมมาว่าเวลานี้ชะตากรรมของบรรดาแรงงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะและพวกเขาเนี่ยต้องการจะส่งเสียงสะท้อนอะไรถึงความไม่มั่นคงในอาชีพของตัวเองชวนคุณผู้ชมไปฟังพร้อมกันค่ะ
ในประเทศไทยเนาะมันมีความไม่เท่าเทียมกันระหว่างแรงงาน2ประเภทที่เราเรียกว่าแรงงานในระบบกับแรงงานนอกระบบ เราทำงานเหมือนกันมันไม่ควรมีการแบ่งแยกว่าแรงงานกลุ่มไหนจะได้สวัสดิการแล้วอีกกลุ่มไหนไม่ได้รับสวัสดิการ
ระบบเศรษฐกิจตอนนี้มันเอื้อให้กับนายทุนมาก เรารู้สึกว่าการที่จะเป็นผู้ประกอบการมันยากขึ้นกว่าเมื่อ 10 ปีหรือ 20 ปีที่แล้วมากๆ เรามีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ถูกส่งเสริมทุกๆอย่างที่มันควรจะได้รับการส่งเสริมมากกว่านี้
ทุกคนอยากเห็นสวัสดิการในการทำงาน ที่มันเต็มรูปแบบอะไม่ต้องรอให้คนหนึ่งที่ต้องไปเป็นทุพพลภาพ แล้วก็ต้องไปเรียกร้องกับหน่วยงานที่ต้องมารับผิดชอบอะเพราะฉะนั้นมันต้องมีคนคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนที่จะไปเดินเรื่องให้เขาได้รับสวัสดิการตรงที่เขาควรจะได้รับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่อยากเห็นมากในสังคม
สหภาพแรงงานที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ยมีจำนวนน้อยมาก มันทำให้อำนาจการต่อรองของผู้ใช้แรงงานเนี่ยไม่มีเลย จึงมองไม่เห็นอนาคตของผู้ใช้แรงงานที่มันจะมีความมั่นคงได้เลยครับ
เราอยากเห็นสวัสดิการที่มันทั่วหน้า ห้ามแบ่งแยกว่าเขาเป็นลูกจ้างทำงานบ้านเขา ไม่ดูแลคือไม่มีข้อยกเว้นนะคะคืออยากให้เข้าถึงสวัสดิการได้ทุกคน
รัฐจะต้องมีสวัสดิการที่จะต้องมาทดแทน ถ้าคุณมองว่าคุณต้องการอุ้มทุน คุณอาจจะต้องเก็บภาษีของทุน นั้นมาหล่อเลี้ยงประชาชนคนในชาติ
ค่าตอบแทนของแรงงานค่ะมันควรมาจากพื้นฐานที่บอกว่าคนคนนึงควรได้รับเงินแค่ไหนที่จะทำให้ชีวิตของเรามีสวัสดิการที่ดีเพียงพอเงินเท่าไหนที่เราได้รับแล้วเราจะทำให้เรามีข้าวปลาอาหารกินได้แล้วเราสามารถเลี้ยงคนที่ต้องพึ่งพิงเราได้เราคิดว่านั่นคือฐานที่โลกอนาคตควรจะมาคิดมากกว่าว่าเราสร้างมูลค่าให้โลกเท่าไหร่แต่ว่า เราควรมีสวัสดิการยังไงที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีได้ค่ะ
มันไม่มีอะไรแฟร์เลยเราแลกชีวิตของเราอะไปกับงาน คือภาพที่เราอยากเห็นในอนาคตอะคือการที่เราสามารถที่จะทำงานอย่างมีความสุข ไม่ใช่ว่าแบบเราทำแต่งานทุกวันทุกวันอะจนเราแบบละเลย เรื่องอื่นๆในชีวิต เพราะว่าเราก็ต้องทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัว ทุกคนมันทำอย่างนั้นหมด ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าภาพที่เราอยากเห็นจริงๆคือไม่ต้องมีใครมานั่งทำงานหาเงิน เพื่อครอบครัว จนแบบละเลยครอบครัว จนวันหนึ่งเขาต้องแบบตายจากเราไปอะ แค่นั้นเลย